เคยไปศาลเจ้าบ้างหรือเปล่า เขาซ้อมมาเป็นปีอะ มังกรเขาซ้อมมาเป็นปี ถอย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  ถอย อีก เสา ไปนั่งพี่นั่งนั่งนั่งไป เขาซ้อมมาเป็นปีอ่ะเขาทำใหม่ถอยดินครสวรรค์หรือเปล่า ถ้าเป็นคนนครสวรรค์เชื่อคุณต้องถอยคณะกรรมการเขาเตรียมงานมาให้คุณถอยสิ เฮ้ยเขาเหนื่อยนะเนี่ยเคยดูบ้างไหม วิ่งมากี่วันแล้วถอยอีกถอยอีกข้างหลังอ่ะ ถอยอีกก็ดีนะคะ ขอโทษนะเขาดูมังกรมานะ
ใช่
ประจำ
ต้องขอความร่วมมือทุกท่านจริงๆนะครับซ้อมมาเป็นปีนะฮะ
เฮ้ยขอโทษนะมังกรเปลี่ยนหัวใหม่ทุกปีนะคุณเป็นคนนครสวรรค์คุณรู้ไหมเด็กพี่โลกนะนะ เปลี่ยนสีทำสีทุกปีนะคะ อ่า
อ่า
เอาเอาเดี๋ยวตังค์มีหรือเปล่ายังไม่ได้ติดติดแบงค์เลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตนะคะถอยเร็ว เห็นไหมลูกคุณดูลูกคุณนะ คุณดูลูกคุณนะ ปีนี้น้อยมากพี่ ข้างหลังถอยหน่อยเร็ว ข้างหลังข้างหลังถอยหน่อยเร็ว ข้างหลังถอยหน่อย
ฝั่งฝั่งทางนู้นครับ
เอาเดินเข้ามาเดินออกไป
ฝั่งนู้นต้องถอยอีกนะฮะ
เอาอีกเอาอีก
ฝั่งนู้นถอยอีกนะครับฝั่งนู้นครับไม่พอนะฮะไม่พอจริงนะฮะ
พี่ มังกรนครสวรรค์นะพี่นะ เจ๋งที่สุดในโลกแล้วไม่อยากดูเหรอไม่อยากดูเหรอ เจ๋งที่สุดในโลกแล้วไม่อยากดูเหรอถอยอีกค่ะคุณถอยไปอีกเถอะ
ฝั่งฝั่งนี้ขยับเข้ามาอีกครับ
คุณ
รู้สึกว่าพอไปฝั่งนู้นฝั่งนี้มาอีกแล้ว
ขออีกหน่อยได้ไหม
ถอยนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
ขออีกหน่อยนะคะ
คณะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะครับ
ขออีกเถอะขออีกนะ ตอนนี้ขออีกเถอะ
ก็ประกาศอย่างนี้นะครับเพราะว่า นครสวรรค์เนี่ยมันมีเยอะ
พอไหม
อันนี้ของเจ้าพ่อเจ้าแม่
ข้างหลังข้างหลัง
ในงานประเพณีแห่เจ้านะครับเพราะว่านครสวรรค์เนี่ยมันมีหลายคณะที่รับจ้าง
เฮ้ย นะ จับมือกันจับมือกันพร้อมดัน
อันนี้แสดงงานประเพณี
จับมือกันพร้อมดัน
แห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพที่เดียวนะครับ
จับมือกัน จับมือกันพร้อมดันสามสองดัน
คณะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
ดันสู้เร็วดัน ดันอีกสู้สู้เร็วดันแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน เฮ้ย เฮ้ยข้างหลังถ้าเป็นผู้ชายอย่าดันกลับ เฮ้ยหนู
อ่า น้องสี่น้องสี่
สู้
น้องสี่แป๊บหนึ่งครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจัดการให้
น้องสี่แป๊บหนึ่ง
ข้าง